สวัสดีครับ ผมอาจารย์นายแพทย์ศุภโชค เกิดลาภ อายุรแพทย์โรคติดเชื้อประจำอยู่ที่โรงพยาบาลรามาธิบดี Chakri Naruebodintr สถาบันการแพทย์จักรีนฤบดินทร์ สำหรับหน้ากากอนามัยนะครับเวลาที่เราใช้เสร็จแล้วเราก็ถือว่ามันกึ่งๆเหมือนกับเป็นพวกขยะติดเชื้อถึงแม้ว่าเราจะใช้แล้วเนี่ยเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันมีเชื้อโรคอยู่จริงไหมแต่ก็ต้องเข้าใจว่ามันก็ไปสัมผัสกับสิ่งต่างๆมาข้างนอกเราก็ถือไว้ก่อนว่าอาจจะมีการปนเปื้อนการติดเชื้อเป็นต้นทีนี้หลักการของการถอดหน้ากากอนามัยนะครับเราก็ ใช้นิ้วเนี่ยเกี่ยวตรงหูออกมาพยายามอย่าจับด้านที่มันเป็นด้านหน้าที่อาจจะเป็นสีเขียวหรือสีน้ำเงินเพราะว่าด้านนี้จะเป็นด้านที่ใส่สารกันน้ำเอาไว้เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งสกปรกต่างๆหรือถ้ามีเชื้อโรคก็คือเชื้อโรคมันก็จะเกาะด้านนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมุติว่าเราเอามือไปจับ ตัวแมสเนี่ยก็อาจจะทำให้มือเราปนเปื้อนเชื้อโรคถ้ามันอยู่ตรงผิวด้านนอกของตัวแมสนะครับทีนี้หลักการคือเมื่อเราถอดออกมาแล้วเนี่ยเราพยายามหาถุงอาจจะเป็นถุงสีแดงถ้าเป็นไปได้หรือว่าเป็นถุงอะไรก็ได้ครับแล้วก็เอาแมสเนี้ยใส่เข้าไปนะครับแยกกับขยะอื่นๆแล้วก็มีการเขียนให้ชัดเจนว่าอันนี้เป็นขยะที่ใส่ตัวแมสนะครับหรือจะเขียนว่าเป็นขยะติดเชื้อก็ได้นะครับเพื่อที่เวลาเจ้าหน้าที่ที่เขามารับขยะเนี่ยเขาจะได้ทำการคัดแยกกับขยะทั่วไปนะครับ